เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุทุกท่าน คือก่อนหน้านี้ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าได้ทุกคนตั้งแต่ 600 ไปจนถึง 1,000 บาท ต่อไปนี้ตั้งแต่ 12 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปต้องเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้น้อย จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ วันที่ 11 สิงหาคม 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 นะครับ ลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยเป็นการปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพรบผู้สูงอายุ ซึ่งสาระสำคัญของระเบียบฉบับนี้ หมวดที่ 1 เขาระบุถึงคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ ในข้อ 6 นะครับ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อ 1 มีสัญชาติไทย 2 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จริงๆ แล้วข้อ 1 2 3 เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือข้อ 4 ที่เขาระบุว่าต้องเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนด นี่คือหลักเกณฑ์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในการที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งมีผลตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป สำหรับผู้สูงอายุที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ยังคงได้รับตามเดิมนะครับ แต่จะมีผลกับผู้สูงอายุที่จะอายุครบ 60 ปีในอนาคตอันใกล้นี้ครับ